和大家见面哦ปลาอะไรมาเป็นคู่ ปลาท่องโก
No, but the daddy, I did it.
Era, I see that. เอามานี่ค่ะ Give to mama. Era, give to mama. เอามาให้มามิเร็ว เอามาให้มามิ Count to 100 come and count with me. มาเลยค่ะ เพิ่งสระผมเป็นผมเปียกอยู่เลย Count to 100 come and count with me. โอเค ทาครีมนะคะ ขึ้นมาทาให้ข้างบนนี่ ทาข้างบนแบบนวดๆด้วยนะ เอาครีมอะไรมาทาคะ นวดนวดเหรอคะ หุยดีมากเลยอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ หอมไหม ครีมอะไรคะ
ออยค่ะ
Oil coconut oil เหรอคะ Coconut oil เหรอคะ นี่ coconut oil เหรอคะ
Baby.
Coconut oil ใช่ไหมคะ
Baby.
อุ้ยหอม หอมเลย หอมเลยจุดนี้ อุ้ยนวดด้วย มีนวดด้วย เออ ยบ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  เช็ดเช็ดก่อน ขอบคุณค่ะ อิ่มมาก อิ่มอะไรก็ไม่รู้ กินไข่ไป เมื่อกี้กินนมอันนี้ไปนะคะ กันโดนแบนนะทุกคน ซื้อเป็นลัง ซื้อเป็นลังคุ้ม เหมือนลังโคมอ่ะ คุ้มปะ คุ้มอยู่นะ มันชื่นใจจริงๆเลย ดูตัวเองแล้วก็หัวเราะ มาเที่ยวภูเก็ตบ้างค่ะ ไปเที่ยวที่ไหนดี มีที่ไหนแนะนำไหมคะ มีที่ไหนอยากให้เราไปรีวิวไหมคะ เดี๋ยวยกไปทั้งครอบครัวไปรีวิวได้เลย นัดวันมาค่ะ DM วันมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังไม่เข้าโรงเรียนนะคะ น่าจะเข้าเริ่มประมาณปีหน้าค่ะ จริง จะเข้าโรงเรียนแล้วคงแบบ ขาดอะคือ ทุกครั้งที่แต่งตัวให้เขาอะ Freedom Beach เหรอคะ
Oh, bubble.
Freedom Beach ใช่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 บับเบิ้ลค่ะ สวัสดีค่ะ Freedom Beach เดี๋ยวจดไว้ก่อน ปากกาปากกา ปากกาปากกา เออดินสอดินสอ เอ้ยกระดาษกระดาษ ใครอยากให้เราไปรีวิวที่ไหน เดี๋ยวมันไม่รอเขียนก่อน มันไม่ได้เขียน Freedom Beach ค่ะ Freedom Beach
I did you eat?
โอเคเลย สวัสดีค่ะ <coughs> ตุ๊กตา
สีแดง
อ๋อ พี่ตุ๊กตา สวัสดีค่ะ เออ มันต้องอย่างนี้สิ Good morning มาทักทายยามเช้า สบายดีไหมคะ ครั้ง
I be to
พี่ตุ๊กตา แล้วพี่ตุ๊กตาสินะเรียกพี่ตุ๊กตา เดี๋ยวเรียกพี่ตุ๊กตา พี่ตุ๊กตา
Oh, wait for me.
พี่ตุ๊กตา เรียกสิ พี่ตุ๊กตา ยังไม่เรียก ปกติน้องตื่น6 โมง
<laughs>
เขียนเลขหน่อย เอากันอย่างนี้เลยนะ แอนนาเรียกพี่ตุ๊กตาสิ พี่ตุ๊กตา เดี๋ยวพี่ตุ๊กตา
Wait for me.
พี่ตุ๊กตา
พี่ตุ๊กตา
เออ โอเค ใครอยากให้อาราเรียกชื่อ <laughs> เดี๋ยวจะลองสอน สบายดีเอาให้เรียกป้า เรียกป้า
ป้า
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 <laughs> ป้าแล้วนะ ได้หมดนะ คือ จะบอกว่าผู้จัดการหนูอ่ะเขาสอนแอร่าให้เรียกเขาว่าป้า ผู้จัดการอะไม่รู้แล้วเขาไม่ยอมให้แบบไม่ได้บอกชื่อด้วยว่าป้าอะไรไงเขาให้สอนว่านี่ใคร ป้าอย่างนี้อ่ะเรียกพี่ดิบูดิบู เรียกบูดิอะไรบู
พ่อ
เออบูค่ะ พูดเลขหน่อยนะ
I did you with the phone do I?
โอเค นุกนี่นุกนุกเรียกนุกสินุก อะไรจดเมนูเหรอคะ เรียกนุกก่อน
No, I actually have to need to time then fire to then it.
อ่ะ <laughs> ปอดิปออะไรเรียกปอ ปอ อะไรเรียกปอ ปอสิหนึ่งสองสามปอ
Oh, which one?
ฮะนี่ไงอ้าว เรียกปอก่อนปอ
Ba.
เออ โอเคนี่อยู่นี่มองนี่ด้วย มองนี่ จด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  จดตั้งใจเรียนเด็กหน้าห้อง เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
People didn't not everyone.
พี่พ่ออยู่ไหนคะน้องพูดไทยได้ค่ะ วุ้นแปลภาษาต้องเข้า วุ้นแปลภาษาต้องเข้าแล้วจริงๆนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตก่อนนะแบตจะหมด เอ้ยเข้าไหมโอเคเข้าจ้า วันนี้แบบว่ายังไม่เปิดตัวคุณพ่อเลย ใกล้มาแล้วแหละทุกคน น้องไปโรงเรียนประมาณช่วง <laughs> ว้ายช่วงปีหน้าค่ะ ก็ดูไว้อยู่ ดูไว้อยู่ครับ อุ้ยมามีได้หัวใจอีกแล้วเมีย
ฮะ
มามีได้หัวใจ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้นะ
ได้สิคะมามีได้อะนี่ไงพูดไทยแล้วเขาก็จะแบบ
ไม่ได้นะไม่ได้กินไม่เป็นชิ้นทน The one out of my other foot on.
อ๋อจะสั่งอาหารก่อนคือเขาจะพูดอังกฤษปนไทยอันนี้ก็เป็นความรู้สึกแบบ พี่นุกเอง
I channel.
พี่นิ่มเพื่อนซาร่าจ้า พี่นิ่ม พี่นุกเองพี่นิ่มเพื่อนซาร่า สวัสดีค่ะ
แป๊บเดียวนะ
เออ <laughs> สวัสดีพี่นุกสิ
แป๊บเดียวนะอันนี้คือดอน
แป๊บอ่านแป๊บเดียวนะอ่านหนังสือก่อนอันนั้นไม่ใช่หนังสือค่ะ
I'm on the foot on.
อ๋อสั่งอาหารอุ๊ยแป๊บนึงใครแล้วโทรไปหาใคร ไม่ เอา
So I'm on the foot on. I'm on the foot on. It's for me, take. I'm on the foot on. You see, do you talking? I'm on the foot on. Take.
ให้มามี talking แล้วเขาจะ order food อันนี้คือเหมือนแบบสั่งอาหาร order food you talking ก่อนมามีพูดก่อนเหรอคะพอมามีพอเขาพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแม่ก็จะพูดไทยให้เขาเขาก็จะแบบจำไทยนะแล้วเขาจะพูดเป็นบางครั้งคือเขาก็จะรู้ทั้งสองภาษา ก็คุยกับผู้คุณครูเหมือนกันนะคะหรือว่าคนที่เขาเป็น นักพัฒนาการเด็กอ่ะเขาบอกว่าปกติค่ะที่เด็กแบบ พูดสองภาษาจะพูดได้ช้ากว่าเด็กที่พูดภาษาเดียวอะไรเงี้ยเขาก็เลยอาจจะแบบต้อง ฝึก พูดกับเขาบ่อยๆ สมมติว่าเขาพูดประโยคอะไรมาเราก็ต้องพูดอีกประโยคนึงให้เขารู้ว่าเออเนี่ยมันภาษาไทยคืออย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลาคือเหมือนเขาต้องแยกสองหัวสองความจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าความหนึ่งคือสิ่งที่เขาจำเป็นเขาก็ต้องสื่อสารกับคุณพ่อได้ อีกอันนึงเขาก็ต้องสื่อสารกับแม่ได้ เพราะแม่ก็พูดไทยซะส่วนใหญ่ แต่เขาก็จะได้ยินแม่กับพ่อพูดภาษาอังกฤษกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็
I the food onนะ
เนี่ย <laughs> I'm order food ก่อนรอนะ แม่ก็ต้องแก้ว่า แอร่าสั่งอาหารก่อนรอนะคะพูดสิ
อันฉันหันดง
สั่งอาหาร
ฉันอาหาร
รอนะคะ
รอแล้วค่ะ
เนี่ยเขาก็จะจำฝึกให้เขาพูด จริง ๆ แล้ววัยเนี้ยเป็นวัยแบบตามเลยวัยก๊อปปี้เลย เราทำอะไรเราพูดอะไรเขาก็จะพูดตามทั้งๆที่เขาไม่รู้ความหมาย แต่เขาก็จะค่อยๆจับใจความได้อ๋อเพราะอันเนี้ยแม่พูดบ่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอนะอะไรรอนะสำเนียง ไทยสำเนียงอิง เมื่อกี้อะไรนะ พอพึ่ง อะ ตัวแต่ว่าตัวหนังสือภาษาไทยอย่างเงี้ยเขารู้หมดทุกตัวแบบชี้ก็อ่ะรู้แล้วว่าคือตัวกอไก่ขอไข่อะไรอย่างเงี้ยได้ ABC ก็ได้อะไรเงี้ย1 2 3ได้อังกฤษได้อะไรเงี้ยค่ะ สั่งไปกี่เมนูแล้วคะ
Stop!
โอเคโอเคตกใจละ สั่งไปกี่เมนูแล้วคะแอล่า
Bye, Papa shower, okay? Talking for, okay?
อ๋อให้มาม่าพูดก่อนเหรอคะมามีพูดในไลฟ์ก่อนเหรอคะ
Oh.
ก็ไม่ได้ไงแอล่าแอล่าไม่ได้สั่งอาหาร
I mean, Shh. Papa shower you two talking, okay?
<laughs> คือจริงๆแล้วว่าจะไม่ให้เขาจับมือถือ อันนี้เป็นมือถือที่ไม่มีสัญญาณ เขาก็จะรู้สึกว่ามีอำนาจตรงที่เขาเหมือนได้เข้าแอป แต่ว่าคือเขาเล่นอะไรไม่ได้เลย เขาก็เหมือนแบบตอนนี้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขากำลังเพลินกับตรงนี้อยู่เดี๋ยวแม่ต้องห้ามละนะคะเขาเลยก็จะห้ามแม่เหมือนให้แม่ยุ่ง ให้แม่มาคุย แล้วบอกว่าเบาๆพ่ออาบน้ำอยู่ <laughs> เบาทำไมป๊าป๊าอาบน้ำป๊าป๊าอาบน้ำเหรอคะ อะไรคะสั่งอาหารได้แล้วเหรอ
Ten hand
สั่งอาหารก่อน สั่งอะไรคะ สั่งอะไรคะ
Order for cat.
เอาอะไรกินอะไรคะ สั่งอะไรคะ เธออย่าไป login มั่วนะ
Stop! You talking for Mama. I put this on order for Don.
<laughs> เธอพูดอย่าพูดแอล่าบอกว่ามัมมี่พูดก่อนไอ
Mommy put on.
แอล่าสั่งอาหารก่อนค่ะ
And send hand
โอเค อีกทีหนึ่งสิ one more time
One, shoot.
Now, this was best be made.
โอเคมามิพูดก่อน พูดสิมามิพูดก่อน
มันพูดถอน
แอร่าจะสั่งอาหารค่ะ
จะนะฮันจ้า
แอร่าสั่งอะไรคะ เอาผัดไทยอะไรนะ
อันนี้ผัดไทยนี่
เอาผัดไทย
อันพูดแค่
ก๋วยเตี๋ยวด้วยไหมเอาก๋วยเตี๋ยวไหม
ดูเด็กตัวที่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวโอเคไหม โอเคโออูด้งด้วยไหมอูด้ง
อุดมค่ะ
อูด้งค่ะ เอาพิซซ่าด้วยไหม
พิซซ่า
สปาเกตตี้ด้วย
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ จำได้ไหม โอเค
I'm all the food and pizza making but again don't do that.
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่จำใหม่แอร่า listen จำใหม่นะคะ เอาผัดไทย
ได้
ก๋วยเตี๋ยว
วิเตค่ะ
พิซซ่า
พิซซ่า
อูด้ง
อุดม
อ่ะ มีอะไรบ้าง
You ทาที่นี่ทำไม You the my out the party in her and you do and salad pad thai.
ไม่ใช่ ผัดไทยก่อน ผัดไทย พูดสิ
You the weather. You Asian. You didn't do the first. Now?
ผัดไทย เอาผัดไทยนะ ผัดไทยก๋วยเตี๋ยว พิซซ่า สปาเกตตี้ พูดสิ ผัดไทยก๋วยเตี๋ยว พิซซ่า สปาเกตตี้ อย่าเข้าแอปธนาคารค่ะ <laughs> เธออันตรายเหมือนกันนะมามีจะปิดแล้วนะมามีปิดนะ
But I need it. That's how you do me, okay?
ไม่ค่ะ Not okay Era. You have to listen to mama. เธอต้องฟังฉัน แต่เวลาแบบเวลาพูดภาษาอังกฤษอ่ะ มันจะมี คือแม่เป็นคนพูดไทยใช่ไหม เวลาพูดไทยอ่ะ มันจะมีความอ่อนโยน อ่ะ เขาก็จะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ แต่พอพูดภาษาอังกฤษปุ๊บ ด้วยว่าสำเนียงมั้ง มันดูแบบตัดขาดอ่ะ มันดูแบบ มันดูเด็ดขาดไม่ใช่ตัดขาด มันดูเด็ดขาด เขาก็เลยจะแบบตั้งใจฟังอ่ะไม่ได้ค่ะ
Papa, do you want okay?
เอามานี่ เอามาตั้งไว้นี่ อันนี้ไม่ได้ค่ะ เอาไปไหนไม่ได้ เอานี่ ตั้งไม่ได้ค่ะต้องอยู่นี่ เหตุผลคืออะไรคะที่ร้องไห้หึเหตุผลคืออะไรคะ หนูร้องไห้ทำไมคะหึฮะหนูร้องไห้ทำไมคะ ไม่ร้องไห้ค่ะ คือหนูร้องอ่ะ หนูร้องได้แต่หนูมีเหตุผลไหม อยู่ดีหนูจะสั่งอาหารอย่างเดียวแล้วก็จะเอาไปไม่ได้นะ ใช่ไหม ป๊าป๊ามาป๊าป๊ามาป๊าป๊ามานะป๊าป๊าอาบน้ำเสร็จแล้วนะหนูมีเหตุผลด้วยนะคะ เหตุผล อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว หายใจเข้า มา จังหวะนี้ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ไม่มา จังหวะนี้